ในภารกิจของวันนี้จะเป็นการที่ใช้หอกในการบุกปราสาทหาเพชร10,000เพชร เอาตรงๆ ผมขอบุกแค่ครั้งเดียวพอ เพราะผมบอกว่าผมจะทำให้มันเร็วที่สุด แต่ challenge ของภารกิจนี้คือ การบุกปราสาทให้เร็วที่สุด และใช้ได้แค่หอกและเกราะหนังอันเปราะบาง และห้ามใช้อย่างอื่นเลย น้องๆคิดว่าพี่จะสามารถทำได้หรือเปล่าสำหรับภารกิจครั้งนี้ ใครคิดว่าพี่ทำไม่ได้คอมเมนต์ไว้เลย
จะเริ่มจากการตัดต้นไม้เข้าฟืน ตอนนี้ก็จะเป็นขั้นตอนการตัดต้นไม้เข้าฟืนยาวๆ เปิดปัญหา ซึบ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  go go let's go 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 let's go เฮ้ยอะไรเนี่ย ทุกคนเราลืมไปเลยว่าจริงๆอ่ะเราต้องหาเท้ากระต่ายดีกว่า ไปหาเท้ากระต่ายกันดีกว่า go นี่ไงกระต่ายเราเจอสี่ตัว นี่ นี่ตัวที่หนึ่งยังไม่ได้อยู่เลย โอ้อะไรมันจะซวยขนาดนี้เนี่ย เอ้ยเอ้ย หยุดหยุด จะเกินไปแล้วนะไอ้กระต่ายนี่ เราต้องถึงขั้นตอนการล่าเผ่าพันธุ์กันแล้ว ไอ้โชโช โหไม่ได้อีกเหรอ เฮ้ย <laughs> นกปิดตากระชายชลาปิดหู ป่าเนี่ยแผนที่อะไรวะเนี่ยหานางหมาป่าเพราะจากนั้นเราต้องห้ามโดนมันตีดูน้ำโดนมันตีนี่ตัวที่หนึ่งวู้ฮู้ว้าว หลบดอแล้วโตดหลบเป็นจิงโจ้เลยเนี่ยโอ้โหไม่ได้อีกอะไรวะเนี่ย ผมว่าตานี้ผมอยากออกเกมแล้วผมซวยมากเลย ผมไม่ได้แม้แต่หนังสัตว์แม้แต่ตัวเดียวแต่ผมคิดว่าไอ้กล่องนี้มันจะทำให้ผมได้หอกนะเพราะว่า บ้านผมเรียกผมว่าไอ้หอกหัก อุ้ย อยากร้องไห้อ่ะแบบอยากจะร้องไห้ ไปกันต่อแต่ว่า ผมลืมไปเลยผมนั้นล้างเผ่าพันธุ์ของเจ้ากระต่ายน้อยไปหมดแล้วผมควรจะทำยังไงเฮ้ยนั่นมันเกิดทีหลังพอดี งั้นเราต้องสังหารมันด้วยความโหดร้าย โอ้ยฟันไม่โดน โอ้โห เกิน <laughs> รอบนี้พูดเกินไปประมาณคำที่20แล้ว ไม่ใช่อะไรเนี่ย เฮ้ย เราต้องตามหา เจ้าหมานรกเราจำเป็นต้องตามหาเจ้าหมานรกเพื่อจัดการมันโกโก้นั่นมันแก๊งหมาในนี่นะ เราจะต้องฆ่ามันตาดามตาดามตำตำตาม เราเข้ามาเราจะโชว์ skill ให้คนดูกันว่า จะเป็นยังไงหรือว่ามันจะจบคลิปนี้ตั้งแต่ตรงนี้เลยโอ้ เฮ้ยเฮ้ยมวยชั้นเชิงเราไม่ธรรมดาเป็นไงทุกคน นักรบผู้ยิ่งใหญ่แข็งแกร่งอันใหญ่ยิ่ง Let's go เป็นสิ่งที่ดีมากที่เราเข้ามาได้ตั้งแต่วันที่2แล้วเราโดนกัดน้อยมากเมื่อกี้ คนธรรมดาทำไม่ได้เนี่ยถ้าไม่บ้าจริงเฮ้ยไม่ใช่ละ <laughs> เฮ้ยในตอนนี้เราต้องการหอกมาเพื่อจุดไฟเฮ้ยได้หอกแล้วทุกคน โอ้โหนี่มันถึงเวลาของการได้หอกของข้าแล้ว ศึกที่ยิ่งใหญ่จะมาพร้อมภาระอันใหญ่ยิ่ง และก็ในตอนนี้ผมอะจำเป็นต้องตัดไม้ให้ไฟถึงเวล6ก่อนเฮ้ยไม่ใช่ดิเวล4เราก็จะเห็นปราสาทเพชร
ระดับนักรบสปาร์ตันแล้วไม่จำเป็นต้องตัดไม้เราจะไปตามหาสิ่งที่เรียกว่า
คบเพลิง
หรือน้ำมัน
Let's go
ในค่ำคืนแห่งรัตติกาลชายชราได้บุกเข้าปราสาทแต่ว่าเราต้องไปช่วยเด็กเอ๋อคนที่สองก่อน Let's go
โอเคไป
ข่าวร้ายได้มาถึงแผนที่ผมนั้นมันเปิดแคบไป ว้าย โอ้ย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 สาวแตกสาวแตกเลยอะสาวแตกเลยเมื่อกี้เฮ้ย มา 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 มาโอเคตัวที่หนึ่งสองสามโอ้ไม่ไหวฮะไม่ไหวถ้าโดนจี้ตูดอย่างนี้เราไม่ไหวแน่เราต้องเจอข่าวร้ายว่าเรากำลังโดนไล่อยู่เฮ้ยเจอน้ำมันเก็บไปก่อน เก็บโอ้ยอันนี้ไม่น่าทันอันนี้น่าจะวิ่งทันแล้วจุกไว้ก่อนจุกไว้ก่อนเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นไอ้หนูใจเย็นน้าเองน้าเองน้าเองไอ้หนู ใจหนูนี่เขาไฟนะไฟแสบตานะ โอ้โหเติมไฟนิดเดียว ไอ้หนูถอยบ้านไปก่อนไป
เมื่อกี้ทุกคนน่าจะเห็นความโหดร้ายของสังคมที่นี่ไปแล้ว มีกวางข้างได้ไล่โจมตีน้าอย่างดุเดือด ทำให้น้าเกือบสิ้นชีวิต สังคมนี่มันโหดร้ายจริงๆ Let's go ไปต่อ
โฮโห พวกเด็กน้อยพวกแกคงไม่รู้สิว่าข้านั่นคือชายที่สามารถเล่นมินิเกมได้แข็งแกร่งที่สุด ทะดำโอเคเริ่มเลย พึบว่าปืนสองมือยิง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 เป็นไงล่ะโอ้ไม่มีพลาดสักหนึ่งนัดส่วนตัวที่สองเล็งใต้ตำบัดโยนหนึ่งทีสองแต้ม สองแต้มเสร็จปั๊บวางบนฝาขวดโยนไปหนึ่งโยนไปสองโยนไปสาม โยนไปสี่ โยนไปห้า เป็นไงเสร็จเรียบร้อยสมแล้วที่ลุงนั้นเป็น professional เพราะเกิดมานานกว่าคนอื่น Let's go เฮ้ย อะไรวะด้วยประสบการณ์มากกว่า100วันของนะบอกเลยว่าของแค่นี้มันง่ายมากเราจะเปิดออกมาแต่ว่าเราก็เอาไม่ได้หรอกเราแค่มาถ่วงเวลาเล่นเฉยๆของโคตรกากเลยทุกคนและนะเก็บไม่ได้ด้วยอย่างที่ทุกคนเห็นว่าตรงกลางจอนั้นขึ้นมาว่าไม่สามารถใช้อาวุธระยะนี้ได้ ซึ่งมันตรงกับคอนเซปต์ของเราเพราะฉะนั้นเราต้องทำอย่างนี้ ผมลืมไปว่าผมต้องเติมไฟแต่ผมนั้นเอาไป craft ของซะงั้น Let's go ไปกันต่อโชะโชะโชะ พังดี เพราะฉะนั้นเราจะวิ่งลง S เพื่อตามหาสิ่งที่เรียกว่า
น้ำมันน้ำมันสามารถหาได้ตามแมปไม่ว่าจะเป็นแป๊บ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 เติ้งโอ้โห นี่มันคันเบ็ดของชาวไร่ แต่เราไม่จำเป็นต้องใช้ เราต้องใช้ของที่ดีกว่า Let's go เฮ้ยนี่มันเหมืองถ่านนี่ว่า เหมืองถ่านเป็นสิ่งที่ดีมากสำหรับการเล่นต้นเกม เพราะว่าถ่านนั้นเป็นสิ่งที่ทุกคนต้องใช้ โอ้เมล็ดพันธุ์หมาดิบ ตายายปิบ ซื้อแถวยายป่วย โอเค ไปกันต่อ ตอนนี้เรายังไม่เจอปราสาทเพชรหรือวี่แววของหมาป่าอัลฟาเราจะไม่โดนตีเด็ดขาดเพราะว่าไม่งั้นคอนเทนต์จะจบลงในตอนนี้ได้ อ่อนเกิน เฮ้ยโอเค เราได้นี้มาแล้ว ไปกันต่อ ไม่รู้มันคืออะไรนะ ไม่รู้ดีไม่ดี ตอนนี้อยากได้แค่น้ำมัน ไม่เอาอะไรเลย ขอน้ำมันได้ป่ะสักถังหนึ่งไฟ5ถ้าไฟ5เราก็จะเล่นง่ายขึ้นโอ้ย อ่ะอุ้ยอุ้ยอุ้ยอย่านะ อย่านะ ถึงเราจะไม่ไหว เราก็ไม่ไหวจริงนะ เฮ้ย เมื่อกี้เห็นไฟอ่ะ โอ้ นี่มันน้ำมันที่เราตามหา เป็นถังแรกของเซิร์ฟ ไปแล้วของเกมดิ โอเค โชะโชะโชะเออเคลียร์อีกตัวหนึ่งเฮ้ย เฮ้ย นี่มันอะไรกันเนี่ย เราไม่ได้โชคร้ายเพียงอย่างเดียว เรานั้นมีโชคดี ดูด้านขวามือของผม น้ำมันถึง2ถัง Let's go ไปเอาดีกว่า เราจะไม่พูดพร่ำทำเพลง เราจะเริ่มเกมกันอย่างรวดเร็วรวดเร็ว ไปกันต่อ โอ้โห นี่มันของกินฟรีอามยำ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 อายำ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 โอ้โห นี่มันแซ่บหลายนึกว่าลาบอีสานเอ้ยลงที่ขวาเขาเนี่ย โอเค ไปกันต่อ เปิดกล่องขอน้ำมันได้ไหมน้ำมัน เปิด โอ้โห กระดาษทิชชู่เปียก ข่าวร้ายได้มาถึง วันนี้เป็นพวกแก๊งชายบ้า ที่มันบ้าข้างกวาง เหมือนกับที่บ้านไม่เคยมีของเล่น มันจะมาบุกโจมตีเรา แต่เดี๋ยวก่อน ผมลืมน้ำมัน ผมขอถอยไปเอาสักครู่ ทำอะไรกันโหมาแค่สองไม่สนองมือหรอก มาแค่สองมาสองเหรอมาสองเหรอเอ้ยโดนตี โดดตีก่อน นี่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 อ้อเรียบร้อย โอ้โหใครที่บอกว่าลุงโชคดีนั้น ลุงบอกเลยว่า 99/100 เป็นเลขที่อุบาทที่สุด Let's go เราไปหาไม้กันต่อ โอเค มันเป็นส่วนสำคัญสำหรับแมปนี้หรือเกมนี้กันเลยทีเดียว เพราะว่าเรานั้นกำลังจะลุยไปที่ปราสาทเพชร เพื่อจบเกมนี้กัน โก้ ผมนั้นมีแค่หอกแล้วก็ชุดเกราะหนังโง่ๆ ทุกคนคิดว่าผมจะไหวหรือไม่ โอ้พ่อค้าสิ่งหนึ่งที่ทุกคนเห็นพ่อค้านั้น เป็นสิ่งที่สำคัญที่เกมนั้นถูกบังคับไว้ว่าเรานั้นต้องทำทุกคน นั่นคือการจ้วงม้า ไม่รู้ทำทำไมเหมือนกันแต่ทุกคนต้องทำเหมือนกันหมดนั่นแหละแล้วกินด้วยเฮ้ยไม่กินดีกว่ามันถึงเวลาแล้วสุดยิ่งใหญ่ที่เราจะใช้หอก เกราะหนัง และความเชื่อว่าเรานั้นจะสามารถชนะที่นี่ได้ในระดับเลเวล1พื้นที่8เริ่มกันเลยผมจะใช้เวลาเท่าไหร่ นับไปฟิว ชั้นแรกผมขอจิ้มทีเดียวเรียบร้อยไปหนึ่งกองโอ้ยโอ้ยผมไม่อยากโดนตีแม้แต่ครั้งเดียวเลยทีเดียวลุงนั้นบอกว่านี่จ้วงอุ้ยลุงโดนตีไปสองครั้งลุงบอกว่าลิงรู้ไหมขนาดมือเท่าไหร่ ลุงลังเลที่จะโจมตีลุงจ้วงจ้วงจ้วง จ้วงอุ้ยลุงโดนตีบ่อยกันไปแล้ว นี่นี่นี่โอเคลุงจ้วงไปหนึ่ง wave เหลือ wave นี้ปะโอเค การต่อสู้เมื่อกี้ทำให้ลุงรู้ว่า เกราะผมนั้นมันไม่พอผมโดนตีเพียงไม่กี่ครั้งทำให้เลือดผมลดเหลือขนาดนี้ มันเก่งจริงๆ งั้นชั้นนี้ผมต้องห้ามพลาด let's go จ้วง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 โอ้ยโอ้ยโดนฟันที่ไหล่ลุงโดนฟันที่ไหล่ไปสองนัดลุงบัวตะโพดลุงโดนอีกแล้วโอ้โดดลบหนึ่งทีโดดลบสองทีเคลียร์ตัวด้านล่างตัวด้านบนไม่ยากเท่าไหร่เออ นี่แน่โอเค เหลือด้านขวาอีกกองหนึ่งโอ้โหลุงต้องโดดซ้ายโดดเอียงซ้ายเพื่อตีลุงโดดหลบวัด1 2 3 4ลุงไม่อยากจะพูดอย่างนี้จริงๆแต่ว่าลุงจำเป็นต้องใช้ยา ขอโทษอ้าว นี่แน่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 โอ้โหลุงโดนตีลุงเจ็บหนัก โอ้โห ทุกคนลองเดาใจลุงสิว่า ลุงนั้นจะรีเลือดด้วยยาหรือว่าลุงจะกลับบ้านเพื่อรีเลือดในการสู้ชั้นที่3ที่ทุกคนบอกว่ามันยากที่สุดแล้ว และแน่นอนลุงจะยา โกโก้ไปแล้ววู้เอื้อ นี่แน่นี่แน่นี่แน่สงสัยวันนี้ลุงเบอร์มากลุงโดนตีไปเยอะมากดูซ้ายดูขวาก่อนรู้จักได้ว่าซ้ายจะมาก่อนแต่ว่าเราหลบซ้ายก่อนเดี๋ยวผมขอเคลียร์ไอ้ตัวเล็กก่อน ถ้าทุกคนเมาลุงต้องขอโทษเพราะว่าลุงนั้นเป็นคนเล่นเมาส์ไวสุดๆเลยโอเค เหนื่อยโอ้ เหนื่อยเก่งเหนื่อยเก่งท้องเพราะว่าเอ้ย โฮโฮโฮ สำหรับอีเวนต์ครั้งนี้มันได้จบไปแล้ว ไอ้พวกชาตินรกพวกนี้มันไม่สามารถชนะลุงได้สำหรับใครที่สงสัยว่าทำไมลุงตีแรงเหลือเกินเล่นแค่หอกโง่ๆอันนี้ลุงนั้นซื้อขาการโจมตีระยะใกล้นักทลายมานั่นเองลุงนั้นได้มาจากร้านบิวปกรณ์ช็อปในราคาที่ถูกมากไก่เพชรคาร์ดนี้เป็นคาร์ดที่แข็งแกร่งที่สุดในเซิร์ฟเวอร์เรามาดูของกันดีกว่าว่าลุงได้อะไรกัน Let's go ชึบชึบ กองแดงที่เดือดดาดาเดือดที่ทุกคนตามหานั้นมันจะมีอะไร โอ้โห กูเล่นมา100เกมไม่เคยได้สักอันพอกูจะออกเกมมึงก็ให้กูไอ้เกมนรกเราขอเปิดเพชรก่อนออกเกมเพราะเราเสียดายมากว่าเพชรนั้น5เพชรมันหายากตึก โอเค เราได้เพชรมาเยอะมากได้เม็ดเขียวมา2ได้นี่มาอีก2สิ่งที่ลุงอยากทำนานๆนั่นคือการจ้วงกับไอ้หมีโง่นั่นสักที ฟันจ้วงสองทีสามทีลุงหลบได้ลุงหลบลุงก่อนขอจ้วงไปก่อนเอออ้าวอ้าวเอ้ยโอ้ยโอ้ยสิ่งที่เป็นไปได้ที่สุดของสงครามมีหลายคนกำลังสงสัยว่าลุงบ้าบวกเกาะ vs หมีใครจะอยู่ใครจะไป
ไปเออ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  โฮโฮโฮลุงชนะ แต่ว่าความอับอาย แพ้กลางหลังคือความอับอายของนักดาบเพราะงั้นลุงขอยอมให้หมากัดตายเพื่อจบคอนเทนต์นี้ไม่งั้น ลุงจะไม่ได้นอน Let's go ไอหมากัดลุงทีไอหมาโอ้ไอหมาไม่ยอมกัดเลยไม่เป็นไร มันไม่จบ ลุงจบคลิปเอง
และนี่คือช่วงขายของ และนี่คือโคตรพ่อโคตรแม่ร้านที่จบได้ที่เดียว ไม่ว่าจะเป็นเกม Free Fire ดินน้ำมัน เกมหมา ROV หรือจะเป็นเลโก้สุดเฟี้ยวฟ้าวอย่าง Roblox ที่พวกเราเล่นกัน map ที่โคตรสุนัขปันไลที่ร้านของพวกเรานั้นมีครบหมด ถ้าลังเลโปรดอย่าไปร้านอื่นเพราะมีอุปกรณ์มีครบหมดไอ้พวกนายได้เลือกชมกันตลอดพวกนรกฟังแล้วเข้ามาดูกันด้วย